สวัสดีครับ ผมอาร์มร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้ผมนำเครื่องตัดหญ้าไร้สายแบรนด์ KOHAM หนึ่งแบรนด์เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่เป็นตัว top ๆเลยไฮเทคมากๆสำหรับแบรนด์ KOHAM เป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายขนาด สี่สิบแปด โวลต์กำลังมอเตอร์ขนาด แปดร้อย วัตต์ เป็นมอเตอร์ brushless แท้เตอร์ที่ไร้แปรงถ่านให้ในเรื่องของกำลังในการตัดเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วคันเนี่ยก็ให้แบตเตอรี่เป็นขนาด ห้า แอมป์มาด้วยกันอยู่ สอง ก้อน ฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะมีให้โหมด ฟังก์ชันก็คือให้โหมดความแรงมาถึง สาม เบอร์ด้วยกัน มันก็จะมี มาให้ตรงที่มือเลย เราเพียงเราแค่กดปุ่มเปิดเครื่องก็เลือกได้เลย สาม โหมดด้วยกัน แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยจะสามารถตัด การทำงานได้อยู่ สามสิบ นาทีถึง ห้าสิบ นาทีด้วยกัน ก็อยู่ที่การ ใช้โหมดคันเร่งในรอบในการตัดของลูกค้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็ลองเลือกใช้ดู หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลมาแบบ แอล อี ดี มาให้ลูกค้า ในส่วนของแบตเตอรี่สามารถที่จะเช็คในเรื่องของระยะการตัดการใช้งานให้ลูกค้ามาด้วยกำลังมอเตอร์ตัวนี้ผมถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ดีมากๆลุยงานหญ้ารกๆประมาณด้านหลังผมเนี่ยค่อนข้างดี ที่สำคัญน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาที่ประมาณ ห้าจุดสอง กิโลก่อนใบตัดก็ให้เป็นใบตัดทรงสี่เหลี่ยมมาให้ของกระปุก เอ็น มาให้ด้วย วันนี้ใช้เป็นกระปุก เอ็น ของทางแบรนด์ KOHAM เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดู วิธีการใช้งานเราเปิดปุ่มสวิตช์เปิดเครื่องแบบนี้มันก็จะขึ้นมารอสักเดี๋ยวหนึ่ง ตัวเนี้ยตัวกดขึ้นกดลงตัวเนี้ยมันก็จะเป็นสามโหมดความแรง เดี๋ยวผมจะลองโหมดหนึ่งดูว่ามันจะสามารถลุยไอ้หญ้ารกๆหนาๆอย่างนี้ได้ไหม
Bodies moving, heads will roll. Beat is thumping in my soul. Feel it from head down to toes. Bodies moving, moving, moving. Lose control. Bodies moving, heads will roll.
เนี้ยผมใช้แค่เบอร์หนึ่งนะลูกค้ากำลังดีมากเลยลูกค้าลองดูนะ ใช้แค่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นเบอร์สามเลยนะครับ ลองเบอร์แรงดูว่า
Bodies moving, heads will roll. Beat is thumping in my soul.
Feel it from head down to toes. Bodies moving, moving, moving. Lose control. Bodies moving, heads will roll. Bodies moving, heads will roll. Bodies moving, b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 odies, bodies, bodies. Lose control.
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการกำลังตัดสินใจ ที่จะเลือกหาเครื่องตัดหญ้าไร้สายสักหนึ่งตัวเนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับ KOHAM สำหรับรุ่นก้านแข็งผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะเอาไปลุยในเรื่องของงานหญ้ารกๆประมาณนี้ลองใช้กับตัวกระปุกเองเราไปใช้พวก ใบวงเดือนหรือใบทรงมะละกอจะสามารถตัดได้ดีกว่านี้อีกเรื่องของกำลังของมอเตอร์ brushless ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แรงมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยนะเรามีรับประกันคุณภาพให้จากของแบรนด์ KOHAM เนี่ยรับประกันศูนย์ KOHAM เลยเนี่ยหนึ่งปีเต็มด้วยส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์แต่ผมบอกได้เลยนะ การันตีได้เลยว่าใช้งานดีมากสำหรับตัวนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของสรีระแฮนด์ต่างๆเนี่ยดีออกแบบแฮนด์มาสไตล์ยุโรปเลยทำให้เราตัดเนี่ยในการตัดเนี่ยทำงานได้สะดวกได้สะดวกน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากประมาณห้าโลสองเองครับถือว่าเป็น ตัดหญ้าแบตเตอรี่ที่น้ำหนักเบาคลิปนี้ก็ฝากสินค้าคุณภาพของแบรนด์ KOHAM ไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
Bodies moving, heads will roll. Bodies moving, moving, moving. Lose control.